สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปไหว้พระที่วัดไร่ขิงนะคะ จังหวัดนครปฐมเนาะตอนนี้เรากำลังเดินทางเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่วัดเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนเข้าวัดนะคะ เราจะแวะซื้อ ปลานะคะ ไปปล่อยในวัดด้วยนะคะ ได้มาแล้วค่ะสองชุดนะคะ ปลาปล่อยนะคะ เราจะไปปล่อยในวัดนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดแล้วนะคะ ตรงนี้คือลานจอดรถภายในวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ ไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็จะ ไปไหว้ พระด้านในนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ ไหว้เสร็จด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็จะเอา ดอกไม้ไปวางไว้ในที่ที่เขาให้วางดอกไม้นะคะ แล้วก็ เราจะเอาแผ่นทองเอาออกนะคะ แต่ว่าธูปเทียน ธูปเทียนเราไม่ต้องจุดนะคะ อ่า เราก็ไปวางไว้เหมือนเดิมตรงนี้ ที่เขาให้วาง เอาแต่แผ่นทองออกมา จะขอตัวทุกคนไปแปะ แผ่นทอง ก่อนนะคะ ได้หลายตัวมากเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะพาไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เสี่ยงเซียมซีแล้ว แล้วก็จะไปปล่อยปลากันต่อนะคะ ทีนี้เราก็จะไปปล่อยปลากันต่อนะคะ อยากไปให้อาหารปลาคาร์ฟอะ ไปให้อาหารปลาคาร์ฟสักขวดหนึ่งก่อนเนาะ
ไปปล่อยก่อนดิถือเยอะ
ไปปล่อยก่อนเหรอ หนักใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปปล่อยปลาก่อนนะคะ แล้วค่อยมาให้อาหารปลาคาร์ฟ ตอนนี้ทางห้ามปล่อยปลาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเราปล่อยลงไปแล้วเนาะ ปลาที่ตัวใหญ่ๆนะคะ ก็จะกินปลาเล็กที่เราปล่อยลงไป ทางวัดก็เลยติดป้ายห้ามปล่อยปลาแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ไปหาที่ปล่อยปลาอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากนี้เนาะ ก็ใครจะมาปล่อยปลาที่นี่ก็คือตอนนี้ปล่อยไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันก่อนนะคะ นี่ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน โอ้โหทำไมตรงมันเยอะจังเลยอ่ะ เยอะมาก โห มีแต่ตัวไซส์เท่ากัน เอาไปไหนแล้ว มากิน มากิน เอามันหนีไปหมดแล้ว มันทำไมไม่กินของเราอ่ะ เอามานี่ลูกมานี่มานี่ เอามานี่ มันไม่ออกเหรอ อ่ะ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 เขย่าให้อ่ะ อ่ะเขย่าให้เขย่าให้ อ่ะ อ่ะอ่ะ เนี่ยมันไม่ดูดอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ นี่ให้ให้เลยให้เลย อ่ะดูดสิลูก โอ้โหมันสวยมากเลยอ่ะ
หมดแล้ว
อ่ะอีกขวดนึงอีกขวดนึง ไอ้มานี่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  โอ้ยอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะหิวเหรอลูก หิวใช่ไหม
อืม
ใครที่อยู่บ้านใกล้แถวนี้นะคะ สามารถมาได้เลยนะคะ มีหลายมุมหลายโซนนะคะ ให้นั่งเล่นพักผ่อนกันได้หลังจากที่เราไหว้พระทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาลูกหลานพาครอบครัวมาได้นะคะ ในวันหยุด หรือใครว่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ตลาดน้ำดอนหวายกันต่อนะคะสำหรับคลิปไหว้พระวัดไร่ขิงก็จะขอจบเท่านี้นะคะ แล้วไปเจอกันที่ตลาดน้ำดอนหวายค่ะ สวัสดีค่ะ